สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Money App นะครับวันนี้เราอยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า EarnBay เป็นแอปนี้เลยนะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตในส่วนของการหารายได้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการถอนเงินนะครับ วันเมื่อวานนะวันที่ เก้า เดือนกันยายนเออวันนี้แหละวันที่ สิบ เดือนกันยายนนะเวลาประมาณหกโมงเช้าของวันนี้นะครับก็คือลองถอนไป หนึ่งร้อย บาทนะครับ ปรากฏว่านะครับเงินก็สำเร็จก็คือเงินเข้ามานะก็คือเมื่อวานวันที่ แปด นะครับเมื่อวานก่อนผมลองถอนไปเหมือนกัน หนึ่งร้อย บาทมันล้มเหลวนะซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเนาะแล้วก็วันที่ แปด อันนี้ก็ล้มเหลวเหมือนกันนะครับวันที่ หกนะคือสำเร็จนะสองร้อยห้าสิบ บาททุกคนเนาะอ่าก็อันนี้ก็คือว่าจะบอกว่าไม่รู้ว่าระบบของเขาเป็นอะไรทุกคนนะมันไม่เสถียรหรือว่าเป็นเพราะอะไร เพราะว่าบางครั้งเรากดถอนไปไม่เข้า บางครั้งเราก็กดถอนไปเข้านะ แต่ส่วนใหญ่คือจะไม่เข้ามากกว่าเข้าทุกคนนะ ต้องรอเวลานะ ก็ไม่แน่ใจว่าต้องอถอนไปวันเว้นวันแล้วเปล่า อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมนะ ซึ่งในส่วนของแอปนี้นะครับผมนะก็คือเป็นการหารายได้ด้วยการสะสมคะแนน point ข้างบนนี้ทุกคนเนาะ ซึ่งเมื่อก่อนนะมันจะมีเกมให้เราเล่น แต่ว่าปัจจุบันนี้อัปเดตล่าสุดตอนนี้ไม่มีเกมให้เราเล่นแล้วทุกคนนะเป็นเกมคล้ายๆกับเกมที่มีชื่อว่า Fruit Boom อันนี้นะคือเป็นการผสมผลไม้แหละทุกคนนะ แต่ว่าตอนนี้เกมนั้นเหมือนว่าเขาเอาออกไปนะ ไม่มีแล้วทุกคนนะ มีแค่ในส่วนของแอปเว็บไซต์ แล้วก็แอปให้เราโหลดมาทุกคนนะแล้วก็เว็บไซต์ให้เราไปสมัครสมาชิกนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะ ต้องบอกแบบว่าบอกจริงจังเลยนะ ก็คือตรงนี้โลโก้ตรงนี้บางทีไม่ใช่โลโก้ของทางแอป แล้วก็บางทีไม่ใช่โลโก้ของทางเว็บไซต์เหมือนอันนี้คือเป็น Telegram ใช่ไหมแต่ถ้าเราลองกดเข้าไปนะครับผมนะ แล้วก็กดคำว่าเริ่มทันทีนะครับ อ่ากดเข้าไปเลยเนาะ มันจะพาไปที่เว็บไซต์อื่นนะครับ ไม่ใช่เว็บไซต์ของ Telegram ทุกคน แล้วก็ให้เราโหลดแอปที่เป็นไฟล์อันตรายนะ ก็เลยไม่แนะนำให้เรากดดาวน์โหลดต่อไปให้เรากดยกเลิกนะครับ ซึ่งภารกิจนี้นะครับผมนะผมบอกเลยว่าภารกิจเหล่านี้ที่เขาให้เราทำประมาณนี้เขาเขาไม่ได้ให้เราไปสมัครสมาชิกหรือโหลดแอปพลิเคชันที่เป็นที่เป็นค่ายโดยตรงนะ แต่ว่าเป็นเป็นแอปอะไรไม่รู้นะน่าเป็นสายเทาทุกคนนะผมก็เลยไม่แนะนำให้เรานะมาทำในส่วนของการหาคะแนนที่ช่องทางหน้าหลักนะครับ แต่ถ้าเราจะหาคะแนนจริง ๆ นะครับ ผมนะก็มีอยู่แล้วครับในส่วนของช่องทางเนาะก็คือนะครับมาที่เมนูรางวัลนะครับ แล้วก็คะแนนคือมาจากการที่เรานั้นเช็คอินนะครับผมก็คือกดเช็คอินไปปั๊บนะ ก็กดดูวิดีโอไป หนึ่งวิดีโอเราจะได้ไป หนึ่งร้อย คะแนนด้วยกันนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของต่อมาก็คือนะครับเป็นภารกิจอะไรต่อก็คือเป็นภารกิจของการผูกบัญชีอันนี้คือไม่ต้องทำก็ได้นะแต่ว่าถ้าเราจะทำก็ได้นะตรงนี้นะถ้าเราทำนะครับก็คือว่าเป็นการ ผูกบัญชีหมายความว่านะครับเราได้ทำการ ล็อกอินนะครับผมนะก็คือผมก็ล็อกอินแล้วนะอันนี้ก็คือภารกิจนี้คือ ของขวัญต้อนรับนะก็ถ้าเราจะกดรับก็คือต้องดูวิดีโอเหมือนกันนะครับแล้วก็การอนุญาตให้แจ้งเตือนนะครับก็ต้องดูวิดีโอเหมือนกันอันนี้ก็คือเป็นการดูวิดีโอโฆษณาเหมือนกันนะครับก็สองร้อยเหรียญนะครับนี่ทุกคนเนาะแล้วก็ภารกิจนี้คือให้เราไปทำงานให้เสร็จสิ้นคือเป็นงานตรงนี้ทุกคนไม่ต้องทำนะอันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องทำนะครับผมนะการให้ห้าดาวก็จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ก็คือว่าไปให้คะแนนกับเขาทุกคนเนาะส่วนตรงนี้คือรางวัลตรงนี้นะครับผมนะก็คือกดรับได้จะได้ไปสามร้อยคะแนนตรงนี้ทุกคนเนาะ อ่าแล้วก็ไม่มีอะไรทุกคนอ่ามีอีกเรื่องหนึ่งคือการเชิญเพื่อนนะครับ แอปนี้นะครับผมคิดว่าต้องเป็นสายเชิญเพื่อนเหมือนกันนะถึงจะสามารถถอนได้นะเพราะว่ามันล้มเหลวตลอดนะถ้าหากว่าผมถอนโดยที่ว่าผมไม่ใช้ไม่ใช้ในส่วนของฟังก์ชันของการเชิญเพื่อนนั้นรู้สึกว่ามันจะล้มเหลวทุกคนนะผมเลยต้องใช้ฟังก์ชันของการเชิญเพื่อนนะครับถึงจะสามารถถอนได้เนาะวิธีการเชิญเพื่อนก็คือกดตรงนี้ไปนะครับกดคัดลอกลิงก์นี้เลยเนาะแล้วก็ไปแชร์นะครับไปที่โซเชียลต่างๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Facebook อะไรก็ตามได้เลยนะครับผม ซึ่งหลังจากที่เราแชร์ไปแล้วนะครับผมถ้าหากว่ามีคนสมัครสมาชิกแล้วก็ใส่รหัสคำเชิญของเรานะครับแล้วก็เขาทำรายได้นะเราก็จะได้รับรายได้เหมือนกันก็คือว่าตรงนี้นะสำหรับเพื่อนที่คุณแนะนำแต่ละคนรับไป หนึ่งพัน คะแนนแล้วก็โบนัสอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนของการถอนเงินนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะว่า เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับมันเป็น ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเป็นแบบนี้ในส่วนของการถอนเงินนะครับหมายความว่า ถอนไปบางทีมันล้มเหลวนะเห็นไหมทุกคนนะ ผมถอนไปสำเร็จแค่สามครั้งเองทุกคนที่เหลือคือล้มเหลวทุกคนเห็นไหมโอ้โหล้มเหลวเยอะมากทุกคนนะ แล้วก็ที่มันติดสถานะโอนทุกคนยังไม่ถูกโอนนะแต่ว่าคะแนนมันหักไปแล้วทุกคน อันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ก็เหมือนกันทุกคนอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกันทุกคนคือคือเยอะมากทุกคนที่มันติดอยู่นะครับแล้วก็ล้มเหลวก็มีเหมือนกันนะตรงนี้ก็คือว่าผมอยากจะบอกว่าการอัปเดตล่าสุดของแอปนี้นะครับถ้าเป็นไปได้เนาะถามว่าใคร หลีกเลี่ยงได้คือไม่ต้องเล่นก็ได้ในส่วนของแอปนี้ทุกคนเนาะแต่ว่าถ้าใครจะเล่นก็คือแล้วแต่เราเลยนะครับปกติเนาะ ถ้าผมแนะนำคือให้เราไปเล่นแอปอื่นจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันเสี่ยงอยู่ตรงที่ว่าเสี่ยงที่ว่าไม่รู้ว่าจะสามารถที่จะถอนได้หรือเปล่านะครับผมนะแอป EarnBay ก็เหมือนกันก็คือเป็นแอปที่อยู่ในค่ายเดียวกันกับเขาเหมือนกันเนาะถ้าเรานะครับยังลังเลก็คือไม่ต้องเล่นก็ได้ในส่วนของสองแอปนี้นะครับผมนะโอเคทุกคนนะครับก็สำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับหวังว่า จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ